เช่นเดียวกับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมต่อกรณีที่ฝ่ายค้านเตรียมยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 152 ว่าพร้อมค่ะและต้องดูว่าผู้อภิปรายนั้นอภิปรายเรื่องอะไรถ้าอภิปรายในเรื่องงานที่เราทำก็ต้องพร้อมที่จะตอบ คุณอนุทินบอกว่าเต็มที่นะคะในการทำงานที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้มีอะไรที่เป็นข้อกังวลพิเศษรับผิดชอบในประเด็นที่ทำให้บ้านเมืองเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ถ้าเป็นการอภิปรายกล่าวหาก็พร้อมชี้แจงข้อเท็จจริงแต่ถ้าเป็นการอภิปรายในเชิงแนะนำก็ควรจะรับฟังถ้าเป็นประโยชน์ก็นำไปช่วยกันปฏิบัติตามคำแนะนำก็น่าจะเกิดประโยชน์ต่อประชาชน คุณอนุทินยังพูดถึงกระแสข่าวที่พรรคภูมิใจไทยพร้อมจับมือกับทุกขั้วของพรรคการเมืองนะคะว่าเป็นเพียงการวิเคราะห์ของผู้สื่อข่าวตนเองไม่เคยพูดสักคำเลยพูดอยู่คำเดียวตลอดเวลาแล้วก็ย้ำมาตลอดหลายครั้งว่าต้องรอผลการเลือกตั้งแล้วผลการเลือกตั้งจะเป็นตัวกำหนดว่าเราควรไปทิศทางไหนค่ะ
เราไม่ นิยมความขัดแย้ง เราไม่ต้องการทะเลาะเบาะแว้งกับใครเราไม่ต้องการ สร้างความจงเกลียดจงชังระหว่างกัน เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือ รอผลการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นต้องปฏิเสธที่เป็นข่าวอยู่ 2-3 วันนี้ก็พอดีปีใหม่ก็ไม่รู้จะไปแก้กับใครใช่ไหม ว่าอนุทินอะไรนะปฏิเสธโอ้โหไปเอ่ยชื่อพรรคก้าวไกลด้วยเนี่ยไม่เคยพูดไม่มีคำว่าพรรคก้าวไกลออกจากปากผมเลยจนถึงวินาทีนี้นะ ไม่เรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ละพรรคก็ มีนโยบายอย่างไรก็เราก็เป็นเรื่องของแต่ละพรรคไป ส่วน แนวทางทิศทางของพรรคการเมืองผมก็เชื่อว่าทุกพรรคก็ต้องรอผลการเลือกตั้งเท่านั้นเองนะครับ
พอพูดออกมาแบบนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าแสดงว่าจับมือกับพรรคก้าวไกลได้ใช่หรือไม่คุณอนุทินก็เลยบอกว่ายังไม่ได้บอกเลยว่าจะจับมือกับใครผู้สื่อข่าวก็เลยถามย้ำว่ามีการวิเคราะห์กันว่าพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทยจะดันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นนายกรัฐมนตรีโดยการดึงเสียงจากกลุ่มสวคุณอนุทินบอกว่าเท่าที่ตามข่าวไม่ได้เป็นการวิเคราะห์เลยเป็นการระบุเลยว่ามีการคุยเรียบร้อยแล้วตอนปีใหม่ตนเองก็ขอให้ไปตรวจสอบดูว่าช่วงปีใหม่เนี่ยตนอยู่ที่ไหนไม่มีหรอกไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยทำบุญอย่างเดียวค่ะ
ไม่ได้บอกว่าจับมืออะไรกับใครเลยถ้าตามข่าวไม่ใช่วิเคราะห์เลยบอกคุยกันเรียบร้อยแล้วแอบไปคุยกันตอนปีใหม่ ปีใหม่นี่ไปเช็คดูดิผมอยู่ไหนอะ ใช่ไหม <laughs> ไม่มีหรอกครับ ไม่มีเลย นะไม่ได้คุยอะไรกับใครเลย ทำบุญอย่างเดียว